ก็เลย ไม่เจอกันนาน นานเลยนานเลย กลับก่อนกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน กลับเบอร์ กลับเลย เสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จเดินไม่ไหวแล้วไงเนี่ย
ดอกไม้
ขอบคุณขอบคุณ
เพิ่มเพิ่มดอกไม้จานหน่อย
สวัสดี เออสวัสดี เออสวัสดี
เฮ้ยกลับแล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่เปรมมาหน่อย
ไปเหรอ
วันนี้ไม่ได้กลับแล้วเดี๋ยวไปงานเขาด้วยไง
งานใคร
งานในวัด วัดราช
ไหนนะ
งานอาจารย์หมี อาจารย์
เขาเป็นไง
งาน แม่เขาตาย
งั้นเดี๋ยวเรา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 กันวันหลังก็จะ
เออ เออ
นี่เพื่อนลุงน้องตายอีกแล้วอ่า
ไม่ได้อะ
ไหน
เพื่อนเพื่อนลูกน้อง
เออมันรุ่นน้องแล้วมาอายุไปห้าสิบเองตำรวจพรุ่งนี้จะไปเป็นเจ้าภาพกันรวมกัน
เออ อ่า ตายก่อนอีก
วัดวัดนิมมานเนี่ย
มันไปก่อนอีก
พันโท
ก็
เฮ้ยต้องมาตอบได้นายหาน่ะ
สวัสดีสวัสดีเออ ดีขึ้นหน่อย เออกลับมา
ในงานบำเพ็ญ ฌาปนกิจศพนะครับพลอากาศตรีประไพ รอดถนอมในวันนี้ นะเจ้าภาพ ภรรยา นะครับพร้อมด้วยบุตร ก็ขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ ได้น้ำใจ นะครับของทุกท่าน ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีล นะครับ
อ่า
ครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขอเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่าน
ชัดดีว่ะ สองมือสองไม้ เฮ้ยหมดแล้วแตกหมดแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ด้านแตกเลยนะไอ้ไอ้ลูกอะ ตีมาหล่นมาเลยฟ้าไม่ทันหรอกแตกกระจกแตกเปล่า กระจกแตกอะดิ ไอ้ลมมันแรงอะพากระจกรูปหล่นมาไม่รู้แตกเปล่า
ขึ้นไปด้านบนเลยครับขึ้นไปด้านบน นะครับ แต่ใครว่างก็ ช่วย
เอามามามาจุงขึ้นมาจุงขึ้นมา จุงขึ้นมาเลย
ขึ้นไปด้านบนเลยครับจะได้
เดินเดินขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
บรรยากาศแล้ว นะแต่ไม่เป็นไรไม่มา
เอาจะถ่ายรูปหน้ามันก็เปล่า จะถ่ายรูปหน้ามั้งไหม เอาใครจะถ่ายยืนเลยยืนเลย อ๋อบานบานของเขาแตกเหรอบานเราไม่แตก เอาใครจะถ่ายรูปยืนเลยเร็วเดี๋ยวฝนมา เอายืนเรียงเลยยืนเรียงเลย เอาเอาเออเออเออ อ้าวเปลี่ยนใครใครเข้าอีก ไม่ติดแล้วสิต้องเอาใหม่อะสิ <laughs> อ้าวใครจะเข้าเอาอีกเอาหลานๆนะไปชุดหนึ่ง ไปหลานๆชุดหนึ่งเลยไป เออนั่นแหละยืนไปเลยเออ อ่าโอเค อ่ามีอีกไหม
ไปไหมพี่หมูลูกอ่ะ
ไปถ่ายสองคนคนได้นะถ่ายเลย
แล้วพี่มดไปไหนล่ะ
เอาย้าย เออขอรูปไว้กลางไปรูปไว้กลางด้วย
แล้วไปไหนล่ะคนนั้นอ่ะ
หนึ่งสอง
มาลูกมาเร็วเร็ว
มาถ่ายรูป
ไม่ยอมมา
อ้าวมีอีกไหม
แกไม่ไหว เอาพี่น้องเอาใหม่ไหมเอา
เอออ่านั่นแหละเออพี่น้องไป
มาเดี๋ยวมดจะมาถ่ายแม่มดจะมาละมดมาละ
คนเดียวเหรอ เออเข้าไปคนเออเออไม่ได้ไม่ได้แข่ง
เอาแล้วมา
หนึ่งสอง
เอาพี่หมูปะ
อ้าว
ถ่ายมา
เนี่ยสองคนน่ะลูกอ่ะ เออลูกอ่ะสองคนอ่ะถือด้วยกันอ่ะ
เออ มานี่หน่อยมึงหน่อยมันจะแข่งไปแล้วเออเออเออ
เออให้ป้ามัน
เออ หนึ่งสอง
สาม
หนึ่งสอง อืม เอาเอาใครเอาไปอีกไป
ถ่ายแล้ว
ยังไงกิฟกับนิดไงไปกิฟ
ไปเออไป
กิฟกับนิดอ่ะ ถ่าย
เออ หนึ่งสอง เราเราเราระวังลมพัดโลแตกนะ เอาซื้อที่ที่ทางซื้อที่ที่ทางบอกเล่าไว้นะซื้อให้ใคร
เชิญครับลูกหลานเชิญครับ
เออซื้อให้ชื่ออะไรนามกุลอะไร
มาเลยครับพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยว มาวางพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมนำให้เชิญครับมาเลยครับ
เออ
เชิญเลยครับญาติๆเอามือจับพานเลยครับลูกหลานมาครับจับพานพร้อมกัน
เอามือจับพาน ลูกหลานเอามือจับพานเลย
มาเลยครับ
ใส่แล้วมือจับพานปะ
ตั้งใจเลยครับว่าตามพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่สังขาตัง ปโรกังกวิทู ภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่สังขาตังปโรกังกวิทู ยายกะลา ตากะลี เจ้าของที่เจ้าของทาง ข้าพเจ้า ขอซื้อที่ซื้อทาง ให้แก่ ชื่อนามสกุลผู้ตายครับ หากแล้วจะเกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ท่าน ได้มีที่มีทางอยู่ อย่างมีความสุขความเจริญ ด้วยเทิน กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอได้โปรดจงอโหสิกรรม อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมเทวา ขมามิหัง เชิญลูกหลานทุกท่านนะครับยกพานขึ้นจบพร้อมกันเลยครับอีกครั้งเชิญเลยครับ
อ่ะ
ช่วยถือรู้
ผู้ชายขอขอผู้ชายอีกอีกเที่ยวเร็วผู้ชาย
เดี๋ยวขอกำลังนะครับ
ขอแรงอีกชุดหนึ่ง
ขอกำลังเลยครับ
ขอกำลังผู้ชายหน่อยเร็ว
เดี๋ยวค่อยใส่ถือไว้ก่อน
เร็วเร็วเร็ว
หยิบดอกไม้จันทร์ไว้นะครับ
เอาเตาก่อน
เร็วผู้ชาย
ท่านละหนึ่งดอกแล้ว
ถือไว้
ผู้ชาย
ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนอย่ารีบวางนะ
ถือไว้ ถือดอกไม้จันทร์แล้วถือไว้ อ่ะขอแรงกำลังผู้ชายสักสองสามท่านนะครับ
อ่ะพร้อมแล้วครับ
พร้อมข้างล่างนะครับเอ้า ใครยกครับ ใจเย็นนะลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเลยลูกพี่ เต็มที่ อีกครับ หมดแล้วครับโอเคขอบคุณครับพอแล้วพี่พอแล้วครับแจกแจกเลย เดินครับ
เอาเชิญเลยครับเดินเข้าทีละคนเลย
ดอกไม้จันทร์คนละดอกครับ โอเค ว่างหยอดสตังค์ให้หน่อยได้ไหม
เชิญเลยครับวางได้เลยครับ เชิญครับเชิญครับ
แล้ว
เอาไปวางเลยครับแล้ววนออกขวาออกซ้ายมือเลยครับ
หน่อยเดียวก็ไม่ได้
เชิญครับ ได้ดอกไม้จันทร์แล้วชิดขวามือเลยครับขวามือแล้ววนออกซ้ายมือครับผมเชิญครับ
เข้าไปแล้ว เข้าคนนี้ออกได้
เข้านี่ครับ เข้าขวามือเลยครับเข้าขวามือแล้ววนออกซ้ายเลยครับวางเสร็จแล้ววนออกซ้ายเลยครับวางได้เลยครับ
พี่มดเข้าไหม เข้าเผาเผาเปล่า เข้าเปล่า เอ้า เอานี่ไปด้วย
ด้านนู้นเลยครับวนออกซ้ายได้ครับ
ฟัน
เอาเชิญเลยเชิญเลยตอนนี้เลย
มา ใส่หีบเลยพี่วัดเอื้อมลงใส่ในหีบเลย
โอ้ยเอาไว้นี่ก่อนป่ะฮะลูก
ไปนี่เลยลูกไปนี่เลยยังไม่ต้องไป
หนูใส่ไปในโรงแล้วลูกก็พักด้วย
วางเสร็จ
ไม่ได้บ้านมึงไม่วิทย์นะบ้านนี้ มึงลงตามึงวิทย์น้ำไปแล้วกูว่า เฮ้ยกระจกไม่แตกด้วย กระจกไม่แตกตาร้อนไม่หยอด
ไอ้บานไอ้ไอ้บานนี้ไม่แตกเลยเมื่อกี้มันแตกไอ้บานเหรอ
เออไม่แตกไม่แตก
แตกป่ะ ไม่บานนู้นแตกเปล่าบานด้านก่อนน่ะ
แตก
แตกเห็นไม่แตกบานไหมเหรอ
เอาไว้ไม่ได้เลยอยู่ที่โดนไฟเข้ามันแอบก่อน
ทำไมอ่ะเผาไปเลยอ่ะ
มิดไปแล้ว
ไปไปหมด เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอาเอาไปหมดเลย
มาวางเลยครับ
เอาเลยเลย
ประธานมาแล้ว
ประธานมาแล้ว จุติจุตังอาหารจุติจุติจุตังอาหารจุติจุติจุตังอาหารจุติเอาไปดีนะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยเหรอ
เออไอ้ร้านจุดไฟหน่อย
อืม
เนี่ยนะ ใครร้านใครทำ
เราจุดไฟประธานหน่อย
มาจากไหนไม่รู้
กูไม่มีเอานี่เอาเนี่ย
ตะเกียงอยู่หน้าไม่ใช่เหรอ
ตะเกียงให้พี่ ตะเกียงใหญ่ตะเกียงใหญ่
ใจ
โอ้จะติดแล้ว
ลมแรงมากเลยครับ
ไหนลมที่ไหน
หมอปิดพัดลมหน่อยครับกายขอโทษครับ
นี่ลมลมอื้อเลย
หมอทำลมแรงครับ
เออ ใจเย็นอันนี้ไม่ค่อยเข้าเลย อันนี้ไม่ค่อยเข้า เอออย่าช้าไม่ได้ รอถอย ลากไปแล้วเออมันไม่ค่อยเข้าขวาเนี่ย อาจารย์
ออกแรงเลยดี ติดแรงก็ดี
โอ้ยเปิดได้แล้ว
เก่าเก่าก็เลยแก
เดี๋ยวไม่ได้นะ ออกมาให้
อ่าแล้วนี้ ไม่หมดเลยเนี่ย
อะไร
เนี่ย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
นาน